สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาแกงหน่อไม้เด้อจ้าอันนี้มาเบิ่งอ่าวัสดุอุปกรณ์ของเราเด้อค่ะนี่ก็จะมีหน่อไม้ค่ะหน่อไม้ที่ ที่ต้มแล้วค่ะพี่น้องต้มเรียบร้อยต้มจนจืดแล้วค่ะ ค่ะเป็นหน่อไม้ไผ่ ไผ่บงบ้านค่ะบง ต่อไปก็สิเป็นพริกค่ะพริกเขาเอิ้นว่าลูกโดดนะคะพริก พริกสดหรือเราสิตำใส่ก็ได้ค่ะผู้ใดมักเผ็ดอันนี้จะเป็นเห็ดค่ะเห็ด เห็ดโคนหรือเห็ดออรินจินี่ค่ะน้ำบานเฮาซื้อเอานี่แหละค่ะ อันนี้อ่าเบิ่งค่ะอันนี้สิเป็นข้าวเบื่อข้าวเบียค่ะ ข้าวเบียก็คือเอาข้าวข้าวมาที่เฮามาแช่น้ำไว้แล้วค่ะ ที่เฮาสิเอาเป็นนึ่งแต่ว่าเฮาเอา ข้าวดิบๆนะคะมา ตำค่ะ เขาเอิ้นว่าข้าวเบียค่ะ อันนี้จะเป็นนี่ค่ะ พี่น้องเคยเห็นบ่คะยานางค่ะยานางก็คือเป็นใบยานาง คั้นสดเรียบร้อยค่ะมันจะเป็นสีนี่ค่ะสีเขียว สีเขียวแก่งามมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงค่ะเครื่องปรุงจะเป็นผงชูรสค่ะ นี่ค่ะผงชูรส แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้านัวๆเลยค่ะขาดบ่ได้ แล้วก็น้ำปลาค่ะน้ำปลา ค่ะ อ่ะทีนี้มาเริ่มเลยค่ะว่าสิ แกงกันเลยค่ะเริ่มแกงเลยว่าสิเอาอิหยังใส่ก่อนหลังค่ะ อันส่วนสำหรับอันนี้ก็เป็นผักอีตู่ค่ะถ้าจะใส่ที่หลังที่หลังหมูค่ะเพราะว่า มันจะได้หอมค่ะ ถ้าใส่ที่หลังหมูมันจะได้หอมเพราะว่าถ้าเราใส่เข้าไปก่อนมันจะ รสชาติมันจะบ่บ่หอมค่ะกลิ่นมันจะหายไป อ่ะมาเริ่มกันเลยค่ะพี่น้อง อ่ะเอาหน่อไม้ใส่ลงไปค่ะในหม้อ หน่อไม้ที่เราต้มจนจืดแล้วค่ะ ต้มจากน้ำสองน้ำมันก็จืดแล้วค่ะหน่อไม้ไผ่บุง อ่ะต่อไปเอาเห็ดเห็ดลงค่ะ เห็ดนี่ค่ะ เห็ดค่ะ เห็ดลงไป เห็ด ก็แกะเห็ดออกค่ะ แกะเฮาอยากให้มันงามๆเฮาก็แกะเห็ดออกค่ะ แกะเป็นดอกเป็นดอกออกไป อ่อนมากเลยค่ะเห็ด ซื้อมาใหม่ๆสดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแกะเรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำยานางค่ะที่กรองแล้วค่ะ นี่ค่ะน้ำยานางกรองแล้ว เทลงไปค่ะ นี่ค่ะ กรองเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำคั้นสดๆแล้วก็เทลงไปน้ำยานางเป็นน้ำสมุนไพรด้วยค่ะ เป็นมีคลอโรฟิลล์ค่ะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเลยค่ะแล้วก็ข้าวเบียร์ค่ะ ที่ตำบดเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ พริกสดค่ะบ่ลืม บางคนก็มักเผ็ดค่ะก็ใส่ลูกโดดลงไปหลายๆเลยค่ะถ้าถ้าอยากให้มันเผ็ดหลายๆกว่านี้ก็ตำใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลาค่ะ อ่ะนี่ก็เป็นซิดลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ ประมาณ เดี๋ยวเราจะตวงเอาค่ะว่าเออ หรือเรานั่นเอาว่าเราสิเอาหลายเอาเค็ม หรือว่าเอาบ่เค็มหรือว่าเอาธรรมดาค่ะ เอานัวๆล่ะค่ะตามที่พี่น้องชอบนั่นแหละแล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้านี่กันค่ะใส่ประมาณสองสองช้อน นะคะอันนี้เป็นเป็นวิธีการปรุงซื่อเด้อพี่น้องถ้าสมมุติว่าเราอยาก อยากให้มันแซ่บกว่านี้นะแล้วเราก็ซิมเบิ่งก่อนค่ะถ้าถ้ามันบ่ทันได้แซ่บปานใดเราก็ใส่ลงไปค่ะ ต่อไปจะเป็น อ๋อลืมลืมค่ะลืมลืมใส่ผงนัวค่ะพี่น้อง ลืมใส่ผงนัว ใส่ประมาณนี้ค่ะ ช้อนหนึ่งก็พอแล้วมั้งค่ะนี่ค่ะ ช้อนครึ่ง ต่อไปก็คนเข้ากันค่ะ คนเข้ากันแล้วก็ต่อไปสิเป็นการเอาไปตั้งไฟค่ะพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปแกงค่ะ ไปตั้งไฟก่อนให้มันสุกๆก่อนเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งค่ะว่ามันมีสีสันแล้วก็รสชาติน่ากินแค่ไหนค่ะ มื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตุ๋มค่ะ channel แหน่เด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการ พัฒนางานต่อไปค่ะนี่ค่ะ แกงหน่อไม้ที่ปรุงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปตั้งไฟค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ